ในรอบ 50,000 ปี โดยมีระยะห่างจากโลกประมาณ 42 ล้าน5แสนกิโลเมตร โดยทางนักดาราศาสตร์ประจำหอสังเกตการณ์แห่งชาติของกรีซครับ ชื่อว่าโบนานอส เธอบอกว่าดาวหางได้มีการใช้กล้องโทรทรรศน์ส่อง พบว่ามันส่องสว่างมากที่สุดในหมู่ดาวอื่นๆ ซึ่งแสงสีเขียวที่เห็นนั้น เกิดจากส่วนประกอบของสารไดอะตอมิกคาร์บอนและไซยาโนเจน สำหรับดาวหางสีเขียวดวงนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า C2022 E3 หรือ ZTF มันถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มีนาคมปีที่แล้ว โดยนักดาราศาสตร์ประจำหอดูดาวพาโลมาในเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐครับ ทั้งนี้ดาวหางที่พบส่วนมากจะมีแกนหลักประกอบไปด้วยหิน น้ำแข็งและฝุ่น โดยมันจะถูกปกคลุมด้วยชั้นบรรยากาศของน้ำแข็งและฝุ่นที่เรียกว่าโคม่า และเมื่อมันโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ก็จะค่อยๆละลายจากความร้อน ปล่อยไอน้ำและฝุ่นทิ้งไว้ข้างหลัง จนทำให้เรามองเห็นเป็นดาวหางนั่นเองครับ